จากผู้พัฒนาเกมสุดฮิตแห่งปี Riot Game ที่ทางเราไม่สามารถใช้โลโก้ได้เพราะจะติดปัญหาทางด้านลิขสิทธิ์นำมาสู่สุดยอดเกม MOBA แห่งปี ที่มีผู้เล่นมากมายทั่วโลก League of Legends ที่ทางเราไม่สามารถใช้โลโก้ได้เพราะว่าจะติดปัญหาทางลิขสิทธิ์อยู่ดี การกลับมาอีกครั้งของ ซี จี ไอ Animation ทรี ดี สุดเร้าใจ ที่มาคราวนี้มาเป็นแบบ cutscene ที่ใช้เวลาสร้างแสนยาวนาน เพียงเพื่อที่จะบอกให้ผู้เล่นได้รู้ว่ากำลังจะมี patch อัปเดตใหม่ของแบบ Summoner Rift ที่มีการ Visual Upgrade ซึ่งเรื่องนี้ก็มาก่อน อาร์ โอ ชินมังกรที่ถูกลืมอยู่ดีโดยสุดยอดการต่อสู้สุดอลังการพาผู้ชมไปพบกับการต่อสู้ของไอดอลสาว ahri จิ้งจอกสาวพราวเสน่ห์ซึ่งเธอได้รับบทบาทเป็นตัวละครหลักในการเดินเรื่องในครั้งนี้ ก็ทำให้เธอได้พบกับบทบาทต่างๆ มากมาย เช่น การวิ่ง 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 การถูกมัด การถูกซัดกระเด็น จนบางทีเราก็รู้สึกว่าเธอเป็นตัวละครที่สุดทรหดอดทนเสียเหลือเกิน การต่อสู้ที่ต้องใช้teamfight สุดอลังการทำให้เธอต้องมาจับคู่กับสุดยอดคู่หู support อย่างเลโอนาที่ตอนต้นเรื่องมีบทบาทออกมาเพียงแค่ถูกซัดกระเด็น เรื่องราวดำเนินต่อไปจนพวก ahri ได้พบกับเพื่อนพ้องของเธอ ต้องมาต่อกรกับเหล่าคู่อริสุดแสนเซ็กซี่ อย่างเด็กเส้น katarina และเพื่อนพ้องของเธอ มาคราวนี้เธอก็ยังคงมาโลดแล่นให้เราได้เห็นกันอีกตามเคย พบกับแชมเปี้ยนหน้าใหม่อีกมากมายหลายตัวที่ได้มีโอกาสมาเดบิวต์อย่างไซร่ามาพร้อมกับฉากกระทำชำเรา ahri แบบอนิเมะเฮนไต หรือแม้แต่แมวเหมียวสุดน่ารักอย่าง rengar ที่มาคราวนี้บทบาทของเขาแสดงถึงความเป็นนักล่าอย่างแท้จริงในการไล่จับกด เอ ดี ซี ฝั่งตรงข้ามเสมือนหนังเกย์ หรือแม้แต่แชมเปี้ยนสุด cool อย่าง graves ที่มาคราวนี้เขามาพร้อมกับความเท่สุดเร้าใจด้วยเสน่ห์ลุงหนวดมาดแมนแห่งปีอ้อแล้วก็มีแจ็คอีกคนที่เป็นตัวประกอบนะ และนอกจากนี้การออกมาของ cutscene ทำให้เราได้เห็นการอัปเดต patch ใหม่ที่จะทำให้คุณต้องร้องโห เริ่มด้วย passive ของ ahri ที่ทำให้เธอมี move speed มากขึ้นทุกครั้งที่เธอวิ่งเข้าไปในป่า และ skill charm ของเธอสามารถกดใช้ได้โดยไม่เป็น skill shot อีกต่อไป เด็กเส้น katarina สามารถหลบ skill ประเภท stun ได้ darius สามารถใช้ skill ฟาดขวานดีดศัตรูให้กระเด็นออกไปได้ เลโอนาสามารถใช้โล่มารับ skill แทนได้เหมือนลุงบรอม auto attack ของ draven กลายเป็น skill shot เพิ่มลูกเล่นใหม่แบบเฮนไต smoke screen สามารถกันการโจมตีแบบ projectile ได้ การยิง auto attack ของ graves กลายเป็นการควบคุมด้วย cursor เหมือนกับการเล่น Counter Strike และสามารถใช้ท่าระเบิดตัวเองเป็น ultimate แทนของเก่าได้ Visual Update Nautilus ultimate ของเลโอนากลายเป็นเลเซอร์ rengar เมื่อใช้ ulti แล้วสามารถ stun ต่อได้ และแจ็คส์ก็ยังคงเหมือนเดิม ยกเว้นว่าจุดตะเกียงไฟได้และสวยงามขึ้น นำแสดงโดย What does the fox say ลุงบรอมเวอร์ชั่นหญิง เด็กเส้น Riot เมื่อไหร่จะ nerf มันสักที League of Draven ซิมบ้า ตัวประกอบฉาก ฟูจิกิดาเนะฮิวแจ็คแมน และ Big Daddy และเรื่องราวจะจบลงอย่างไร โปรดติดตามต่อได้ใน League of Legends อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบิน ให้เสียงภาษาไทยโดยเกม caster พูดเร็วแต่ไม่ค่อยดังเท่าไหร่ หากถูกใจแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กันด้วยนะครับ และก็อย่าลืมไปติดตามผลงานที่อื่นๆกันได้ที่ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลย